ครับพี่ๆช่างภาพและสื่อมวลชนท่านไหนจะถ่ายภาพขอความกรุณายกมือด้วยนะครับโฟกัสสายตาจะได้ไปที่จุดเดียวกันนะครับ ขออนุญาตให้ทีมนักแสดงและก็ผู้บริหารเลื่อนขึ้นด้านหน้านิดนึงครับผม ขออนุญาตเลื่อนขึ้นด้านหนึ่ง step ครับโอเคครับตรงเส้นตรงกลางเลยโอเคครับ ทุกท่านมองกล้องตรงกลางนะครับพี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนท่านใดจะลั่นชัตเตอร์นะฮะขอความกรุณายกมือได้เลยนะครับ ครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะเรายังได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับก็ผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะฮะสำหรับผู้ที่จะให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณธัญญาวชิระบรรจงครับ ประธานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน 29 บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนครับ และก็คุณสุรเชษฐ์อัศวะเรืองอนันต์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio ครับ อดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปรับชมกันแล้วนะฮะสำหรับภาพยนตร์ ห่าก้อมนะฮะที่มีทั้งความหลอนความสนุกนะแล้วก็แฝงไว้ด้วยแง่คิดนะครับที่วันนี้เราทุกคนนะตั้งหน้าตั้งตารอที่อยากจะรับชมแล้วก็ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะฮะทุกโรงภาพยนตร์ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่ทราบนะฮะว่าเอ๊ะเข้าโรงวันไหนนะฮะวันที่ 19 มิถุนายนนี้ชวนคนที่คุณรักนะครับไปรับชมกันได้เลยนะฮะส่วนวันนี้เป็นรอบกาล่ารอบพิเศษนะครับสำหรับคนพิเศษทุกท่านเลยครับ เอาละครับแล้วก็ก่อนที่จะเรียนเชิญนะฮะสำหรับผู้ที่จะให้เกียรติร่วมถ่ายภาพในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้ขอเรียนเชิญนักแสดงทั้ง7ท่านนะครับที่บริเวณ stage ด้านล่างเลยนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ เรียนเชิญนักแสดงนะครับทั้ง7ท่านนะครับที่บริเวณ stage ด้านล่างนะฮะแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านนะยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานได้ช่วยจัดนะฮะสำหรับมุมที่สวยงามสำหรับการถ่ายภาพนะครับเพื่อ เป็นที่ระลึกแล้วก็ใช้ในการทำสื่อประชาสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยนะครับ กับรอบกาล่าของภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมนะครับ ครับแล้วก็ในลำดับต่อไปครับกับผมขอเรียนเชิญ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับ คุณศศิธรสุวรรณมณีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะครับ พ่อเมืองโคราชของเรานั่นเองนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับคุณศศิธรที่วันนี้ท่านได้มาร่วมงานนะฮะแล้วก็ได้มาร่วมรับชมรับฟังนะฮะสำหรับเรื่องราวดีๆกับภาพยนตร์ห่าก้อมนะฮะเรื่องราวของความเชื่อวิถีชีวิตของคนอีสานเกี่ยวกับเรื่องของ ผีนั่นเองนะฮะ ส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ครับผมแล้วก็ลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่จะให้เกียรติร่วมถ่ายภาพครับขอเรียนเชิญคุณยิ่งยศปัญญาครับรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณวิชัยกุลทวัชชัยครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะฮะ ครับผมในช่วงนี้นะฮะสำหรับพี่ๆเจ้าภาพสื่อมวลชนนะฮะสามารถทำการบันทึกภาพนะครับเพื่อ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับแล้วก็จะลั่นชัตเตอร์เมื่อไหร่ก็สามารถยกมือได้เลยนะครับโฟกัสสายตาจะได้ไปที่จุดเดียวกันครับก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับ สื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะที่วันนี้ที่มาทั้งจากกรุงเทพนะฮะแล้วก็ที่โคราชเองนะครับ ให้การมาร่วมนะฮะทำสื่อประชาสัมพันธ์นะครับกับภาพยนตร์เพื่อชาวอีสานและก็คนไทยทุกๆคนครับห่าก้อมนะฮะ TheDarknessOfTheSoul ครับ เอาละครับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติคณะผู้บริหารทุกท่านนะฮะแล้วก็นักแสดงด้วยนะครับที่ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับเราในวันนี้ครับและก็ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผู้ให้การสนับสนุนพื้นที่จัดงานในวันนี้ครับขอขอบพระคุณโรงภาพยนตร์โคราชซีนีเพล็กซ์เดอะมอลล์โคราชที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับและก็นอกจากนั้นครับงานนี้จะสำเร็จลุล่วงไม่ได้เลยครับหากขาดผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การอำนวยความสะดวกอย่างดีตลอดการดำเนินงานครับขอขอบพระคุณนะครับท่านดร.ปทุมพันธ์พิสุทธิ์ครับ ขอขอบคุณนะครับโรงแรมศรีมาธานีนครราชสีมาและก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับตลาดเซฟวันโคราชด้วยนะครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนให้การสัมภาษณ์ผู้กำกับโปรดิวเซอร์และก็ทีมนักแสดงของเราได้ที่หน้า photo backdrop ได้เลยนะครับ และก็สำหรับทุกท่านนะครับที่มีบัตรภาพยนตร์ห่าก้อมในตอนนี้นะครับสำหรับรอบกาล่าของเราในวันนี้ ก็เราจะเข้าโรงภาพยนตร์กันได้เลยนะฮะสำหรับภาพยนตร์ห่าก้อมจะฉายในเวลา 18 นาฬิกานั่นเองนะฮะซึ่งก็จะประมาณ 20 นาทีต่อจากนี้ไปนะฮะก็จะเริ่มฉายในเวลา 18 นาฬิกาสำหรับท่านใดที่มารอบกาล่าในวันนี้นะครับแล้วมีบัตรภาพยนตร์ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่โรงภาพยนตร์ 4 และก็โรงภาพยนตร์ 9 นะครับขออนุญาตเรียนแจ้งให้กับทุกท่านที่มารับชมภาพยนตร์ในวันนี้นะครับว่าไม่อนุญาตให้มีการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวระหว่างการรับชมภาพยนตร์ในโรงนะครับจึงขอความร่วมมือทุกท่านและก็ขอความอภัยขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขกับการรับชมภาพยนตร์ห่าก้อมในวันนี้ครับวันนี้ครับในนามของทีมผู้สร้างภาพยนตร์ห่าก้อมขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานและก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับงานในวันนี้และก็ที่สำคัญที่สุดครับรวมไปถึงแฟนๆทุกท่านเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็รอชมภาพยนตร์ไทยคุณภาพเรื่องนี้ฝากให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็น ชาวโคราชบ้านเองนะฮะหรือว่าจะเป็นชาวอีสานพื้นที่ใกล้เคียงทุกๆพื้นที่เลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกับฝากพี่น้องชาวอีสานได้มาชมมาติดตามกันนะครับเพราะว่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งหนังนะฮะที่เข้าสร้างขึ้นเพื่อชาวอีสานและก็สำหรับพี่น้องทั่วประเทศไทยเลยนะครับจะได้มารับรู้และก็มาเห็นนะครับว่าวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพูดผีนะฮะก็มีเช่นเดียวกันโดยเฉพาะห่าก้อมก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
โอเค ค่ะ เฟรมพี่ๆข้างหลังโอเคไหมคะ ได้นะคะ
ได้ครับ
โอเค โอเคค่ะ
เอาไว้ฝั่งนี้เหรอ
ครับใช่ครับมันจะได้ balance
ยังพี่
ได้ครับพี่ไฟสวยมากครับ มัน balancing แล้วครับซ้ายขวา พร้อมครับ
หรือน้องผู้หญิง
ครับ
โอเคไหมคะ ระวังสายนะคะ
ย่าง
พี่ๆเรียกได้นะคะกล้องไหนเรียกได้นะคะ
พร้อมครับ
เริ่มเลยดีไหมคะ เริ่มเลยนะคะ
5 4 3 เริ่มที่พี่ออฟก่อนเลยครับวันนี้งานแถลงข่าวกองที่โคราชเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็ ขอขอบคุณ original นะครับ ที่ให้เราทำภาพยนตร์ ก็ เจอ ที่ ก็ เราเปิดชื่อนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์ และ ที่ ก็ให้ฝึก คือ
สำหรับชื่อโรงภาพยนตร์นะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าห่าก้อมคืออะไร
ไปดู
จบเลยสั้นๆถ้ากันอื่นมีอาจจะยังไม่รู้ของ
มันมีหลายความหมายนะพญาปอบ ก็ได้คำว่าพญาปอบเนี่ยหมายถึงว่า มันเหนือปอบอ่ะ สอง ข้อมูลที่ได้มาถามว่ารู้ถูกต้องหรือเปล่า คือหมอธรรมที่เลี้ยงผี หมอธรรมเนี่ยเขาเลี้ยงปอบไง เลี้ยงปอบไว้หลายตัว แล้ว ส่งไปเข้าคน ทีนี้หมอไม่ดีนะ หมอไม่ดีหมอผีเรียกหมอธรรม หมอธรรมที่ไม่ดี ก็ส่งปอบให้เข้าแล้วก็ให้มารักษา ไหนก็ ชื่อเสียงได้เงินทองแทน ส่งไว้หลายๆตัว พอ เข้าปากออกไปก็ส่งไปเข้าอีกคนหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆผีมัน ถ้าวันมันแข็งแรง มันก็ ย้อนเข้ามาที่ตัว ทีนี้ปอบธรรมดา ก็คือคนธรรมดาทั่วไป เรียกว่าปอบ ห่าก้อมคือหมอธรรมที่เป็นปอบ คือคนมีวิชายังเป็นปอบเพราะฉะนั้น สามารถแปลงกายเป็นไข่ก็ได้ หมดนะ เป็น
ได้หมดได้หมดทุกคนได้หมดทุกคน
ได้ หมด
แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เองเราจะนำ ยังไง
มีครับเรื่องอะไรก็บอกว่าเรื่องนี้นะสิ่งแรกที่ทำ ความสนุกสนานก็คือ หลอกหลอนแน่นอนมี เนื้อหาสาระมี เนื้อหาสาระ บอก อย่างที่ ง่ายๆก็คือกิเลสคนนั่นแหละ มันก็ปอบกินเข้าไปมากๆก็เรียบร้อยมัน ใช่ไหม ก็ มีแน่นอนเนื้อหาสาระในภาพยนตร์ ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอก คือว่าการนำเอาเนื้อหาสาระไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่เป็นเป้าหมายของภาพยนตร์ เรื่อง
ยากไหมครับพี่ออฟกับการที่เอาความเชื่อพื้นบ้านมาทำเป็นภาพยนตร์
ไม่ยากหรอก ว่า ที่บอกแล้ว ก็ กับ อีสาน ยังอยู่ และจะอยู่ไปอีกนาน ความเชื่อเรื่องตรงนี้ปัจจุบันก็มี และปัจจุบันคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่คนที่ไม่มีที่ยืนในสังคม คนที่ถูกเขี่ยออกจากสังคม ต้องแยก
การถ่ายทำครับเป็นยังไง
ก็ หาสิ่งกลางวันไม่ค่อยเจอ
เหนื่อยครับครู
มาก เช้าทั้งวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ก็
ทั้งวันกลางคืน
มันสิงกลางคืนน่ะ
นัดหัวค่ำจบเช้า
มันสิงกลางคืนน่ะก็ต้องถ่ายกลางคืนไป
คิวเป็นอย่างนี้ แต่ก็ได้ลูกสาวมาช่วยนะพี่บี
ครับ
พี่เป็นไงบ้างฮะสำหรับเรื่องนี้โปรดิวเซอร์เลย
เอาพูดมาก
ค่ะก็ดีใจที่วันนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็เป็นวันที่ เรามาเปิดตัวอีกรอบนึงหลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วก็เป็นวันที่ หนังเรื่องห่าก้อมเนี่ยจะได้ ให้ทุกคนได้ ดีใจ
ก่อนเปิดงานแถลงข่าวมีความแผนคุณพ่อเราว่ายังไง
ก็ช่วง pre-production นะคะก็ไม่ได้นานมากเพราะว่าเราแล้วก็มีการปรึกษาคุณพ่อด้วยค่ะแล้วก็ปรึกษากันที่นั่นด้วยเรื่องแบบเรื่องให้ออกมาเป็นยังไงแล้วตัว cast เนี่ยก็ได้คุณแม่ช่วย cast เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่จริงๆแล้วก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอ้โหท้าทายมากซึ่งน้องก็ดีใจมากที่ cast ออกมาครั้งแรกๆบอกว่า character ดีมากเลยเพราะนี่คือเป็น เป็นที่เราไม่รู้สึกว่าไปเจอมาได้ยังไงก็ไม่รู้แบบ แบบแบงค์ใน character ที่ถูกต้อง รู้สึกว่าเขาเป็นยังไงมากว่าเขารักแล้วก็ทุกคนพยายามที่จะทำให้เป็น character ออกมาให้ได้ดีที่สุดตั้งใจมาก
เรากดดันไหมครับที่เราเป็นคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยต้องมาทำภาพยนตร์
กดดันที่ว่าเราจะทำออกมา ถูกปากด้วยแล้วก็การตัดสินแล้วก็เบื้องหลังต่างๆการปั้น เขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์คุณแม่ ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยออกมาเหมือนจริงพอไหมหรือว่า เหมือนออกมาที่เราคิดหรือเปล่าต้องประสานงานกับทุกฝ่ายเหมือนกันก็ดีใจในทีมงานที่แบบโอเคเขาทำงานไปด้วยกันด้วยแล้วก็คนก็พยายามกันแบบแต่ง เสื้อ ทุกคนแบบใส่แบบอะไรกัน
แสดงว่าเราต้องมีการศึกษาข้อมูลด้วยเพื่อตอบ
ใช่ค่ะอย่างทีมสไตลิสต์ก็จะมีนำเสนอมาว่าเฮ้ยควรเป็นอย่างนี้ดีไหมแล้วก็เพิ่มเสริมเติมแต่งเข้าไปว่าเออเป็นอย่างนี้ก็ดีอะไรเงี้ยแบบเพิ่มตรงนี้หน่อยลดตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยช่วยกันแล้วก็ฝากพี่เขาก็แบบ manage ทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้แล้วก็
ตื่นเช้าเลยคุณพ่อเลย
เช้าค่ะจริงๆวันที่เห็นในเรื่องเนี้ยคือเป็นช่วงเย็นที่เรามากินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปตอนเช้า
แต่กับการที่เราได้เป็นโปรดิวเซอร์นั่งเราได้เห็นภาพทางกองมาอย่างไรบ้าง
ความจริงก็ออกมาตามบทนะแต่ว่าก็มี ปรับหน้างานบ้างเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยหลายๆอย่างก็มีปรับบ้างนิดหน่อยแต่ว่า บาง dialogue บางทีชอบบางแล้วแบบเฮ้ยดีกว่าไหมก็มีปรับ
แต่จริงๆแล้วห่าก้อมมันคือไม่ใช่แค่คนอีสานดูได้มันเป็นคนทั่วประเทศไม่ว่าภาคไหนก็ดูได้
คิดว่าภาษาอีสานมันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะไม่รู้นะคือเรารู้สึกว่าพอเราดูเรื่องนี้หลายรอบมากๆแล้วเราเข้าใจเลยอาจจะมีบางคำที่แบบ ลึกมากๆอย่างเช่นแบบ อ๋อ เขาก็พูดกันแบบ อ๋อแบบอ๋อแบบหมายถึงใต้หมายถึงเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดูฟังง่ายค่ะแล้วก็มีซับด้วยแล้วก็ไม่ได้ดูยากเลยเราว่า บริบทของเรื่องอ่ะเป็นสิ่งที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันแล้วหลายๆคนน่าจะลิงก์ได้ว่าอ๋อบ้านนี้เลยเฮ้ยเหมือนบ้านนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ได้ความบันเทิง
ไม่ว่าคนภาคไหนก็รู้จักปอบใช่ไหมครับพี่ออฟ
คือ ว่า เรื่องนี้ สามารถเป็นปอบได้ สามารถเปอบได้
อ่า เดี๋ยวพานักแสดงบ้างนะคะ กินก่อนเลย รับศึกหนักสุดๆเลยนะเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
เราก็อยากได้บทที่พิสูจน์ความ ก็จะเป็นเรื่องนี้ที่ เขาจริงๆได้ใช้วิทยายุทธ ได้ใช้วิชาความรู้ที่มีมาแล้ว ว่าเป็น ที่อยู่แล้ว มันไม่มีโอกาสได้ทำอะไรที่ ที่ มอบหมาย แล้วก็
เรียกว่าในเรื่องเราต้องแต่ง เป็นไงบ้างครับ
แปลงหมดตั้งแต่เส้นผม
แต่ง อ่า
แต่ถามว่ามันทำให้เราอิน มันทำให้เรารู้สึก ดิ่งลึกลงไปใน เพราะเรารู้สึกที่เราแต่งตัวหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานั่งนิ่งแล้วเราก็ inner เราก็จะไป มันเลยทำให้เราแบบเป็นอย่างคนไม่โต ต้อง คือว่าบีบีอ่ะมีตรงที่ทำให้เรา แรงแค่ไหนข้างนอก แต่พอข้างในมันเป็นที่ออกมา มันก็เลยบวกกัน
ตอนแรกเครียดไหมครับหรือกดดันไหมครับ
เพราะว่าหนึ่งบทดีแล้วก็มันมีดราม่าเยอะมีอารมณ์เยอะมีแอคชั่นมีอะไรหลากหลายที่แบบ เราอายุเยอะไงเราเฮ้ยเราแรงใช่ไหมแต่ เราก็ช่วยเรื่องเรา มันก็เลยทำให้เราดำเนินการ
เรียกว่าตัวละครตัวนี้มันสะท้อนยังไงบ้างครับ
สะท้อนความเป็นมนุษย์
คือ เราเห็นปอบเป็นว่า ไก่ตาย ปอด คนตายปอดหมาตายปอด
คนกับปอบอันไหนน่ากลัวกว่ากัน แล้วว่าเรื่องที่สอง
ปอบเนี่ย เราอ่านว่า เขาบอกว่าบอกตรงๆว่าเขาเป็นปอบเขากินนู่นนี่ วันหนึ่ง สิ่งมนุษย์เนี่ย เราไม่สามารถมองคนนี้ทะลุไป
อีกหนึ่งท่านครับยังไงครับ บทที่ได้รับ เรื่องนี้เรื่อง เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อแม่ ถูกใจเลย
เราไม่ ไม่รู้กันแยกกัน
ต้องบอกว่า จริงๆอ่ะได้ น้องนี่คือเขาเรียกอะไร ของขวัญพิเศษที่หนูอยาก เพราะอย่างที่มันบอกว่ามันได้กลับมาได้กลับมาบ้าน แล้วเรื่องนี้ทำให้ ไม่ใช่แค่คุณป้าอย่างเดียว คนภูมิภาคได้เรียนรู้วัฒนธรรม ภาคอีสาน แล้ว ได้เข้าถึง ความรู้สึกของครอบครัวที่เฝ้ารอให้ลูก ไม่ว่าจะเป็น เราเองที่ไปแบบว่า อยู่ต่างบ้าน ต่างจังหวัด เฝ้ารอให้เขากลับมา แล้วพอเขากลับมาเขาเจอเรา แล้ว เขาอาจจะไม่ได้อ่านเราก็ได้ มันทำให้เราเป็นตัวแทนของความรู้สึก แล้วก็อยากจะบอกว่า อาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองเห็นว่าเอ้ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นคุณแม่ที่น่ารักเนาะเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเป็นชาวบ้านที่แบบ ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณมองอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณมอง
โอ้ย
สิ่งที่เป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ ประมาณ
ที่ไม่เป็นก็อาจจะเป็นก็ได้
เริ่มเดาออกได้ด้วย
ประมาณนั้นแหละค่ะ
มันสามารถเดาออกได้เลยนะ
พูดไม่ค่อยถูก
แต่เรียกว่าเรา
คนละ
ทุกคน
ทุกคนมี
คน
มีสิ่งดีและไม่ดีในตัวของตัวเองอย่างที่พี่ออฟบอกทุกคนมีปอบ
แต่แค่
มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเอาปอบออกมาหรือเปล่า แค่นั้นคุณก็ต้องไปดูค่ะ
กับลูกชายเลยฮะคุณคะยังไงฮะ กับบทบาทที่ได้รับ
บทบาทที่ได้รับนะครับก็ เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกว่า ก็ คุณ พ่อ ให้โอกาส จริงๆแล้ว ผมไม่รู้มาก่อนว่ามัน ได้มาแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองต้องอยากต้องทำให้ได้ มันมี หลายหลายอย่างที่ยากสำหรับผม เพราะมันเป็นการเริ่มต้น ผมมองว่า ถ้าเราไม่ลองทำ ไม่ มีแบงค์ ก็เลยรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงาน ก็ ดีใจ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่ครับภาพยนตร์เรื่องแรกเลย รู้สึกเหมือนเราได้รับ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ไม่มี
แต่กับบทที่ได้รับตอนแสดงเป็นยังไงบ้าง
บทที่ได้รับตอนแสดงก็ เป็นเด็กผู้ชายที่ชื่อ คนที่ คือไม่ฟังแล้วก็อารมณ์ร้อน รอได้
แต่รับรองว่าตัวละครทุกตัวละครเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน
ใช่
ทำการบ้านหนักไหมคะกับการแสดง
ส่วนตัวผมก็ กดดันมากเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อน แต่พอแบบมี เรียนการแสดงขึ้นมาเรียนตั้งใจมาก อยากลองดูสักตั้ง อยากลองแบบ ดูว่าเรามีความสามารถ ที่จะเล่นได้ไหม พอได้รับโอกาสก็เลยทำเต็มที่ ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก ได้อะไรใหม่
แต่รับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกและหลอนสยองแน่นอน
ๆรับประกันความ น่ากลัว
นะ
พอเยอะไม่ได้ครับ
อ่า อีกหนึ่งล็อตโต้ไหมเรา ต้องเป็นไงบ้าง เรื่องนี้
ก็ มาก ยังเลย ก็ได้รับบทวิเชียร บ้าน บ้านดี คน ก็ โตไปไม่
<laughs> รอแล้ว
ครับแค่นี้แหละ
ไม่แต่บทเป็นยังไงบ้างฮะเรียกว่าสนุกขนาดไหนกับตัวละครที่ได้รับ
ตัวละครก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจ มีหลายมุมมองหลายมิติแล้วก็ตามบ้าน อะไรที่เรามอง ความบ้าน ของบ้าน ก็ เป็นคนดีที่ดี
เรียกว่าคนดี100%เลย เออพี่ว่าไงเราเป็นไงบ้าง เข้ามาเข้ามา
คนชอบคิดว่าเราหล่อ มันก็จริงหรอก แต่ว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เราเป็นแบบนั้นก็ต้องรอติดตามเรื่องละกันเพราะว่าตั้งใจ
บทบาทที่ได้รับและการแสดง
ก็ถือว่าเป็นบทที่ตั้งแต่ ว่ามันเป็นบทที่หนักมากๆตัวละครตัวเนี้ยเจออะไรเยอะมาก ต้อง ที่ ก็ออกมาที่เข้ากัน
เรียกได้ว่าได้รับวิชา จากสองท่านเลยนะฮะหรือว่าไงฮะออกจากคุณแม่เลยใช่ไหม เป็นไงบ้างตอนแบบว่าคนได้เห็น ที่เราต้องแสดง
คนลุกค่ะส่วนตัวในเรื่องอะ ใช่ค่ะก็คิดว่าคุณ มากๆเลยเพราะว่า พลังของมันแบบออกมาทำให้เราเห็น ใช่
เขายืนมอง อ่า เอาไปก่อนแล้วก็เราก่อนนะเป็นไงบ้างคะบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้